สวัสดีครับเพื่อนๆครับมาพบกันอีกแล้วนะครับอ่าวันนี้นะครับผมมีของดีนะครับที่สำคัญมากนะครับมาแนะนำครับให้กับเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับวันนี้ผมซื้อ เตียงนะครับเตียงนะครับเป็นเตียงสปริงอ่าแล้วก็อัดสุญญากาศมานะครับอ่ายี่ห้อ Solomon นะครับรุ่น Baby นะครับนี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูชัดๆนิดนึง นะครับ นะครับ อ่า Solomon นะครับอ่า นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่รุ่น Baby นะครับรุ่น Baby นะครับอ่า เนี่ย มันมาแบบกล่องแบบนี้เลยยาวๆนะครับมันจะมีอยู่สามขนาดหลักๆนะครับก็คืออ่าขนาด สามจุดห้า ฟุตนะครับขนาดห้าฟุตแล้วก็ขนาดหกฟุตอันนี้ผมสั่งมาอ่ามามาเป็นขนาดห้าฟุตนะครับเพราะว่าผมก็จะเอามาปูในห้องนอนของผมนะครับเนี่ยนะครับ อ่าเนี่ยนะครับห้องนอนว่างๆเลยนะครับเดิมทีเนี่ยผมใช้แบบอ่า topper นะครับ topper มันมันไม่ค่อยหนานะครับไม่ค่อยหนาแล้วก็นอนไม่ค่อยสบายนะครับก็เลยคิดว่าคงต้องซื้อเตียงแล้วนะครับก็เลยเลือกเตียงของอ่า Solomon มานะครับยี่ห้ออ่ารุ่น Baby นะครับ อ่านะครับรุ่น Baby นี่ นะครับรุ่น Baby เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูกันนะครับอ่าแล้วก็มาดูซิว่าอ่าอัดมาเป็นตัว อ่าสุญญากาศแล้วพอเราแกะแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับอ่าโอเคเดี๋ยว มาดู นะครับ โอเคครับ ก็เพื่อนๆหาคัตเตอร์นะครับหาคัตเตอร์มา หาแนวสักนิดหนึ่งนะครับ ค่อยๆกรีดนะครับไม่ต้องรีบนะครับ โอเค อ่า โอเค อ่านี่นะครับ อันนี้กล่องมันนะครับกล่องมันเก็บไว้ก่อนนะ โอเคทีนี้เรามาดู แนวการแกะนิดนึงนะครับโอเค นี่นะครับ อ่าเขาก็จะมีตัว อ่าคัตเตอร์มาให้นะครับ ติดมา อ่าคัตเตอร์จะเป็นแบบนี้ นะครับแบบนี้นะครับ เอาไว้กรีดตัว อ่า ตัวพลาสติกนะครับเดี๋ยวผมเก็บไว้ก่อนนะครับ แล้วก็จะมีแนว แนวการแกะนะครับ โอเค เราแกะก่อนนะครับ โอเค ค่อยๆแกะไม่ต้องรีบนะครับ ก็ถือว่าหนักพอสมควรนะครับ แจ้งราคานิดนึงนะครับผมซื้อมาในราคาไม่ถึง สองพัน บาทนะครับไม่ถึง สองพัน บาทนะครับพอดีได้โค้ดลดด้วยนะถ้าเพื่อนๆสนใจก็เดี๋ยวมีลิงก์นะครับกดสั่งซื้อใต้คอมเมนต์อันแรกพาเพื่อนๆไปสั่งซื้อนะครับอ่าอยู่ที่โค้ดด้วยเพื่อนๆอาจจะได้ถูกกว่าผมหรืออาจจะได้แพงกว่าผมอีกสักนิดนึงนะครับอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน ต้นๆนะครับ โอเค เราก็แกะตามแนวพลาสติกนะครับ ค่อยๆนะไม่ต้องรีบนะครับ นะครับ เอาละเริ่มรันแล้วนะครับ เริ่มรันแล้ว โอเค โอเคครับ อันเนี้ย มันจะมีด้านที่เป็น อ่า สีน้ำเงิน ตรงนี้นะครับเอาไว้ด้านล่างนะครับ โอเค เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงแล้ว อ่า เดี๋ยวผมจะใช้ คัตเตอร์นะครับค่อยๆกรีดนะครับ เนี่ยนะครับ สังเกตนะครับสังเกตนะครับ อ่า แต่เพื่อนๆดู นะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ผมทำคลิปคนเดียวนะครับก็อาจจะ เนี่ยครับจากที่มันแบนๆอยู่นะครับตอนนี้เด้งขึ้นมาแล้ว นะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะ ใช้คัตเตอร์ ครับใช้คัตเตอร์ของเราค่อยๆกรีดนะครับ โอเคค่อยๆกรีดไปนะครับ โอ้โหใช้ได้เลยครับนุ่มครับ เดี๋ยวลองใช้ ตัวคัตเตอร์ที่มันแถมมาให้นะครับ โอเค ขยับนิดนึงนะครับ ทำแบบเร็วๆเลยนะครับ นะครับก็ใช้โฟม ค่อยๆเลาะไปนะครับ โอ้โห โอ้นุ่มใช้ได้ เยี่ยมเลยครับ อ่า โอเค อ่า เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดู เนื้อนะครับ ตัวเนื้อมันนะครับ อ่าที่เป็นผ้า นะครับ อันนี้จะเป็น ความหนา นะครับนี่ครับ ความหนา อ่าอยู่ที่ เก้านิ้ว นะครับ อยู่ที่เก้านิ้วนะครับในความหนาอย่างเงี้ยนะครับ ถือว่า โอ้นุ่มเลย เยี่ยมเลยครับ อันนี้ขนาดห้าฟุตนะฮะ อ่ะลองนอน โอเค โอ้ เยี่ยมเลยครับ อ่า นี่นะครับ อ่าตรงด้านใต้จะเป็นสีน้ำเงิน จะเป็นเหมือนกับอ่าเอาไว้ปูพื้นนะครับ โอเค ประมาณนี้เลยครับ ไม่ยากในการอ่า ถือเข้ามาแล้วก็แกะนะครับคนเดียวทำได้เหมือนผมทำเนี่ยนะครับ ก็ที่เหลือก็แกะพลาสติกออกนะครับ อ่านี่ครับ แกะพลาสติกออก โอเค ไม่ได้เลย <laughs> เหนื่อยนิดนึงนะครับ นะครับ นุ่มเลยใช้ได้ นะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆอยากได้เตียงอ่ายี่ห้อ Solomon รุ่น Baby นะครับรุ่น Baby อ่าผมซื้อมาในราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ อ่าแล้วก็ที่ได้ได้ราคานี้ผมมีส่วนลดมานะครับ ในอ่าถ้าเป็นราคาปกติก็อยู่ประมาณสัก สองพัน นิดๆประมาณ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ เหนื่อยนิดนึงประมาณ สองพันหนึ่งร้อย นะครับแต่เพื่อนๆถ้าได้โค้ดเหมือนที่ผมกดเนี่ยเพื่อนๆอาจจะได้ราคา หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วแต่จังหวะนะครับก็เพื่อนก็เล็งดูเก็บโค้ดด้วยนะครับเก็บโค้ดส่วนลดนะครับ อ่านี่ <laughs> เด้งอย่างนี้เลย โอ้เยี่ยม โอ้ถูกใจมากครับ Solomon Baby นะครับใช้ได้ นอนไม่ปวดหลังนะครับ นอนไม่ปวดหลัง อ่าเพราะว่าจะมีเบาะ นะครับจะมีเบาะ อ่าเดี๋ยวผม ให้เพื่อนๆดูเนื้อเบาะนิดนึงนะครับ นี่ครับเนื้อเบาะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ อ่านี่คือขนาดห้าฟุตนะครับห้าฟุตนอนสองคนสบายๆนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ที่อ่าขนาดใหญ่กว่านี้นะครับหกฟุต อ่าก็ใช้ได้เลยนะครับหรืออ่าเดี๋ยวผมอาจจะซื้อ สามจุดห้า ฟุตไปใช้ที่ที่อ่าที่ทำงานนะครับเพราะว่าที่ที่นอนที่ทำงานก็ เบาะแข็งเหมือนกันนะครับก็เลยอยากทดลองชุดนี้ก่อนนะครับว่าอ่ามัน ใช้ได้ดีแค่ไหนนะครับ โอเคถ้าเพื่อนๆ อยากได้ก็อย่าลืมนะครับผม